สวัสดีพี่น้องที่รัก <coughs> พี่น้อง พระคัมภีร์พูดเป็นในลึกซึ้งมากนะพี่น้องนะ พระบอกว่า ตระกูลดาวิดเอ๋ย จะทำตัวน่ารำคาญใส่พระไปอีกนานไหมเนี่ย <coughs> เพราะอะไรพี่น้อง ก็เพราะพวกเขาใช้ความเป็นกษัตริย์ดาวิดที่พระมอบให้เขามาตั้งแต่แรก ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีค่าอะไรในสายตาชาวโลกเลย พี่น้อง แต่พระก็เลือกเขา เพราะเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไร แค่พระจะใช้งานเขาเท่านั้น แล้วพระก็ทรงทำงานในตัวเขาเอง ขอให้เขามีแต่ความสุภาพในตัวเองเข้าไว้เท่านั้น ให้เขาฆ่าโกไลอัทได้ ให้เขาชนะศึกสงครามได้ ขอเพียงเขาเชื่อไว้ใจในพระเท่านั้น ซึ่งดาวิดก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างที่จะเชื่อไว้ใจในพระ ให้มันตลอดรอดฝั่ง แต่นี่มาถึงกษัตริย์รุ่นลูกรุ่นหลานพี่น้อง ที่สืบเชื้อสายดาวิดมานี่ ยิ่งแล้วใหญ่เลย เขาเอาแต่ความได้เปรียบที่พระมอบความเป็นเชื้อสายดาวิดมาหาผลประโยชน์ใส่ตัวอย่างเดียว เขาไม่ได้ทำตัวดีพอสมควรเหมือนดาวิดเลย ซึ่งดาวิดก็ถือว่าบกพร่อง แต่ก็ยังพอมีมโนธรรมอยู่บ้าง แต่มารุ่นลูกรุ่นหลานนี่ ใช้ไม่ได้กันสักองค์เดียว มันสะท้อนคำสอนที่พระอยากจะบอกพวกเรามนุษย์ทุกคนว่า พระให้พวกเราเกิดมามีค่า มีความหมายกัน เหมือนตั้งเราทุกคนเป็นกษัตริย์ดาวิด สืบเชื้อสายกษัตริย์ดาวิดในที่ที่เราอยู่ ให้เรามีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญา มีชาติตระกูล มีพ่อมีแม่ มีโอกาส มีอนาคต ซึ่งเหมือนเป็นการเอาเรามาจากโคลนตมทำนองนั้นนะพี่น้อง แต่ที่แต่แทนที่เราจะทำตัวให้เหมือนดาวิดกันหน่อย คือพอดีพอร้าย ไม่ถึงกับเลวนัก แต่ก็ยังรู้จักจะกลับใจคิดได้บ้าง แล้วก็พยายามจะเป็นคนดีกันพอสมควร แต่ปรากฏว่า พวกเรา กลับทำตัวเป็นกษัตริย์รุ่นใหม่ ที่ไม่เอาไหนกันเลย ไม่ใช้สิ่งที่พระให้มาเพื่อจะทำอะไร ดี ที่แสดงออกว่าเรารักตัวเองแค่มีพระที่รักเราได้แล้ว และรู้จักที่จะไปรักคนอื่นกันให้ได้บ้าง นี่พวกเราเอาแต่เรื่องของตัวอย่างเดียวพี่น้อง ทำอะไรก็ไม่เคยจะทำเพราะมีความสุข ภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกพระกันแล้ว มีแต่ กอบโกยเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาตลอดเวลา เหมือนคนอดอยากมาทั้งชีวิต แล้วเรายังจะมาทำเป็นพูดดีอีกว่าไม่เอาละ ไม่อยากจะไปขอให้พระช่วยอะไรเพราะเกรงใจพระ หนังสือประกาศอิสยาห์บทที่เจ็ดข้อสิบสอง ก็ใช่สิตัวเองหาได้ด้วยตัวเองแล้วนี่ จะต้องมาขอให้พระช่วยด้วยเรื่องอะไรเล่า ที่ประกาศกเตือนให้ขอความช่วยเหลือพระ ก็เพราะว่าเห็นว่า เราไม่เคยเชื่อในพระเลยต่างหาก ชีวิตเอาแต่หาด้วยตัวเอง จากการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาตลอดเวลาอย่างนี้ มันไม่เคยมีพระอยู่ในหัวใจเลย เพราะฉะนั้นที่บอกให้สวดขอพระ ก็เพื่อจะเตือนสติให้เลิกทำตัวไม่เชื่อในพระได้แล้ว แต่นี่กลับมาทำเป็นพูดดีว่าไม่อยากจะทดลองพระ ที่แท้คือไม่เคยเชื่อในพระ ไม่ว่า เชื่อแต่ในการเป็นคนเห็นแก่ตัวคอยแต่จะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลาต่างหาก เอาละ ต่อไปนี้ พระจะใช้ไม้แข็งกับเราที่ถือดีอย่างนี้กันแล้วนะ คือต่อไปนี้พระ จะทำให้เราดูนะว่าไอ้การที่เราเกิดมาเป็นเชื้อสายของดาวิด ที่พวกเราภูมิใจกันนักกันหนา คือภูมิใจในความรู้ความสามารถที่พระให้มานั้น แน่นอน พระจะเกิดมาในความเป็นเชื้อสายของดาวิดเหมือนเดิม เพื่อให้เห็นว่าความหมายของการเป็นเชื้อสายดาวิดที่แท้นั้น เป็นสิ่งที่พระให้มาตั้งแต่แรก เพื่อที่จะไปทำอะไรดีๆอย่างที่พระจะใช้ แต่พระจะไม่เอานิสัยจองหองอวดดีของพวกมนุษย์ ที่ได้สิทธิ์ในความรู้ความสามารถจากพระมาแล้ว เอาไปใช้อย่างคนเห็นแก่ตัวอย่างนั้น เพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้าจะเกิดจะมาเกิดในตระกูลดาวิดเหมือนเดิม คือมาเป็นลูกของนักบุญยอแซฟ ที่มีสายตรงมาจากดาวิด แต่แม่พระ จะเป็นพรหมจรรย์นะ คือจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกันในทางสายเลือดมีความสัมพันธ์อะไรในทางมนุษย์กันทั้งนั้น จะเกี่ยวข้องกันแบบเป็นในในเท่านั้น พระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่ง ข้อยี่สิบเจ็ด หมายความว่า ต่อไปนี้พระจะใช้ความเป็นดาวิด ที่พระเคยอวยพรมาแต่เดิมที่พวกมนุษย์คิดว่าวิเศษกันนัก แล้วเอาไปใช้อย่างผิดจุดประสงค์ คือทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว ไม่ได้เชื่อในพระเหมือนแต่เดิมอีกแล้ว เอาแต่อวดว่าสืบเชื้อสายมาจากดาวิด แต่กลับทำตัวเอาแต่เรื่องของตัวอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้น พระจะใช้ความเป็นเชื้อสายดาวิดแค่ตรงจุดเริ่มแรกนี้เท่านั้น แต่จะตัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์ ที่ไม่เอาไหนทิ้งไปเสีย แล้วเอาส่วนของพระมาแทนที่ คือการที่พระจิตเจ้า จะทรงเป็นผู้ดลใจในการใช้ความเป็นเชื้อสายดาวิด ในแบบที่พระจะสอนเราว่าคนเราควรจะต้องเชื่อมั่นในความรักของพระแบบนี้ และไปรักตัวเองอย่างที่พระรักให้ได้ เมื่อรักได้แล้ว ก็ให้ไปมีชีวิตรักกันและกันให้ดีต่อไป พระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้า ถ้าหากมีอะไรในชีวิตที่จะมาขัดขวางการเป็นคนอย่างนี้ของเรา พระเยซูเจ้าก็จะทรงเป็นแบบอย่างแก่เรา ในการที่จะขอยอมแลกด้วยชีวิต เพื่อที่จะไม่ยอมสูญเสียคุณค่าในการเป็นลูกพระนี้ไป ไม่ใช่ทำตัวเหมือนอย่างคนที่มีเชื้อสายดาวิดแต่เปลือกนอกอย่างนั้น ที่พระทรงให้ความรู้ความสามารถ ให้ชาติกำเนิด ให้อะไรต่อมีอะไรมามากมาย เหมือนเป็นการ ให้เป็นเชื้อสายดาวิดอย่างนั้น แต่คนเราทั้งหลายกลับทำตัวไม่สมกับที่ได้เกิดมาเป็นลูกพระเลย ไปดูนะ ว่าการเป็นคนในรูปแบบใหม่ ที่มีเชื้อสายมาจากดาวิดก็จริง แต่ตัดความสัมพันธ์แบบมนุษย์ที่ไม่เอาไหนทิ้งไป ด้วยการให้พระจิตเจ้ามาดลใจ แทนหัวใจที่ใช้ไม่ได้ของมนุษย์ที่เอาแต่ใช้สิ่งที่พระให้มาจากการเป็นเชื้อสายดาวิดอย่างเห็นแก่ตัวอย่างเดียว พระเยซูเจ้า ต้องมาอยู่ในหมู่บ้านนาซาเรต ที่เป็นเมืองที่ไม่สำคัญอะไรทั้งนั้นเลย พระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก เวลาที่พระจิตเจ้าดลใจในการใช้ชีวิต คนเรา ย่อมไม่สนใจ คนเรายอมไม่สนใจความอยากได้ใครดี อย่างที่คนในโลกที่เขาคิดว่าตัวเองได้อะไรจากพระมาอย่างที่ดาวิดเคยได้ แล้วพระขอให้เขาไปทำหน้าที่กษัตริย์ในชีวิตเขาก็เพื่อจะทำอะไรดีๆต่อไป แต่คนพวกนั้นกลับเอาสิ่งที่พระให้มาไปสร้างเกียรติยศชื่อเสียงให้กับตัวเอง ไม่ได้เอาไปรักคนอื่นเลย เขาพาตัวเองไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆ คือไปสร้างเนื้อสร้างตัวให้ยิ่งใหญ่ขึ้น แต่พระเยซูเจ้ากลับไปอยู่แค่ในเมืองเล็กๆ อย่างนาซาเรตอย่างนี้ มันแปลว่าอะไรพี่น้อง มันแปลว่าคนในโลกเขาเลือกใช้ชีวิตผิดๆกันอยู่นะ ที่ถูกมันต้องอย่าทำอะไรเพื่อให้ตัวเองสำคัญขึ้นมาเลยนะพี่น้อง นั่นแหละ เราจึงเห็นว่าสิ่งที่พระสอนเราผ่านทางเรื่องของพระเยซูเจ้าบังเกิดมานี่ ช่างเป็นเรื่องเรื่องที่ลึกซึ้งมากเลย คนเรา คนที่พยายามทำตัวใหญ่โตในโลกกันอยู่ ก็เหมือนเขาใช้ความเป็นเชื้อสายดาวิดที่พระชุบตัวเขาขึ้นมาจากโคลนตมไม่มีอะไรมาก่อนแท้ๆ แต่เขากลับลืมตัว คิดว่าตัวเองมีค่า เขากลับลืมตัวเองว่ามีค่าเพราะว่าพระรักเขาแล้ว เขาก็เลยลืมเพื่อนพี่น้อง แล้วเขาก็เลยลืมพี่ลืมน้อง เอาแต่เรื่องของตัวอย่างเดียว ไปสร้างตัวเองให้ใหญ่โตในเมืองใหญ่ แต่คนที่ทำตัวเองให้มันเล็กๆ อยู่ในเมืองเล็กๆ เพราะรู้ว่าตัวเองมีค่าพอแล้วในสายตาพระ และเอาแต่ใช้ชีวิตเพื่อที่จะไปรักคนอื่นเท่านั้น ไม่คิดจะไปแสวงหาอะไร เพื่อให้ตัวเองจะต้องไปอยู่ได้ไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆ ไม่พยายามไปยกหางตัวเองขึ้นอย่างนั้น ผลสุดท้าย พระกลับยกให้คนคนนั้นใหญ่ขึ้นมาเอง สมกับชื่อของแม่พระ คือมารี ที่ในภาษาฮีบรูว่า Miryam ที่มีความหมายว่าผู้ได้รับการยกย่องขึ้นนั่นเอง พระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด พี่น้องที่รัก คนที่พยายามจะยกตัวเองขึ้น กลับจะถูกกดให้ต่ำลง คือความเป็นจริงของสวรรค์มันทำให้คนเราเป็นอย่างนั้นเองนั่นแหละ ในโลกอะไรอะไรมันอาจจะดูเป็นภาพลวงตา เป็นมายา ทำให้คนเราหลงกันไปได้ แต่ในสวรรค์ ทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดในตัวมันเอง ไม่ได้มีใครเข้ามากดเราให้ต่ำลงแต่อย่างใดเลย เพราะฉะนั้นในสวรรค์นั้น คนที่ถ่อมตนลง เขากลับจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น เพราะความดีย่อมมีคุณค่าแท้จริง ในโลกแห่งความเป็นจริงในสวรรค์นั้น พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ